ปลอดภัยเมื่อใช้ทาง ในการก่อสร้างสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า อยู่ระหว่างการดำเนินงานในพื้นที่ทางด่วนบางโคล่จึงมีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงจราจรบนทางพิเศษ สายเฉลิมมหานคร หรือระบบทางด่วนขั้นที่หนึ่ง ขาออกมุ่งหน้าสุขสวัสดิ์ดาวคะนอง บริเวณทางราบก่อนขึ้นสะพานพระรามเก้า จัดเบี่ยงด้านขวาสุดหนึ่งช่องจราจร และขาเข้ามุ่งหน้าบางนาดินแดง บริเวณทางลงจากสะพานพระรามเก้า จัดเบี่ยงด้านขวาสุดหนึ่งช่องจราจร ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จุดที่ปิดเบี่ยงมีระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตรครับผมทั้งสองฝั่งครับได้มีการติดตั้งป้ายเตือนป้ายประชาสัมพันธ์แล้วก็ไฟวาบๆนะครับขอให้ผู้ขับขี่ผู้ใช้ถนนโปรดใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับผม
ร่วมสนับสนุนขับขี่ปลอดภัยโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย